ไปเยซูไปเยอะ
กูสร้างสู่
ต่อยต่อย
ถ่ายรูปตีน
ยอดได้เท่าไหร่เธอก็อัปเดตหน่อยนะเธอ
ไป มึงถ่ายรูปตีนกู
นี่มึงเบิ่งตีนกู้นี่
โพดแล ว
ซูมาเต้นหรือซูมาดับนานี่กูถามเนี่ย
ไว้ผัวกูสิบ่ตกใจบ่ฮะ
ฮะ บอกมึงล้างตีนก่อนเข้าเฮือน ผัวมึงจับไม่ได้แน่นอน มึงต้องล้างให้สะอาดนะ
ตอนกูมานะมันบอกว่าใส่กางเกงให้มันเรียบร้อยว่ะพอตอนกูกลับ
กูไปบ่โนมึงแต่งตัวตามสบายมึงบ่ต้องไปพิธีวิธีตองมากมาย
โอ้บางอีรูปนึงรูปนึงโอ้
อันนี้คือตีนอีพิษ
ตายตาย ตายอ่ะรูปนึงรูปนึงดีดี
โ
ต่อยต่อย
ดีดีๆรูปนี้นะ หนึ่งสองอีพีท หนึ่งสองสาม
กูเมา กูเมาเหตุ
หนึ่งสองสาม อีพีท โอเค
กูจนที่ยืนบ่
ไม่ถ้าเสื้อ
อัน
ไหว
มาทันถ้าเสื้อมาทันนะเสื้อสมดต่อยเสื้อมาไม่ทัน
นี้ตีน เออ มาสา มันน้อย
มาสร้างเกิน
อันนี้ตีนอีคูนะคะ
เสื้อมาไม่ทัน
อันนี้ตีนอีคูหนูนะคะดูเจ้าของตีนค่ะ
อันนี้ตีร้านค้าตีนเจ้าของ
อันนี้คือตีนฉันนะคะ
กิจการ
อันนี้คือตีนครัวพิสมัย สัว
มึงอะไรพากูเป็น